สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบังนัทลั่นทุกโพยทีเด็ดบอลบอลสเต็ป3กับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับประจำวันพฤหัสที่ 8 มกราคม 2569 กันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องบังนัทไว้ด้วยและส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลดีๆการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Line @bn79 นะครับผมส่วนวันนี้ครับวันพฤหัสที่ 8 นะครับบอลไม่เยอะนะครับผมแต่ก็นำมาวิเคราะห์ให้เหมือนเช่นเคยครับทั้งหมด 3 คู่นะครับโดยคู่แรกนะครับเป็นโคโมเนเซ่พบกับไกอารี่ครับคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งส่วนคู่ที่2ครับเป็นบอลสเปนซูเปอร์คัพครับรอบรองชนะเลิศแข่งกันที่ซาอุนะครับสนามกลางแอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลมาดริดส่วนคู่ที่3ครับผม พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตี 3นะครับเป็นคู่ใหญ่อีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้และ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมโคโมเนเซ่พบกับไกอารี่ สถิติการเจอกันครับ2ทีมนี้ครับเจอกันมาทั้งหมด3เกมนะครับในปี 2018 เกมหนึ่ง20 เกมหนึ่งแล้วก็24 เกมหนึ่งครับทั้ง3เกมนี้โคโมเนเซ่ยังไม่เคยชนะทางไกอารี่ครับเป็นไกอารี่ครับชนะไปได้ทั้งหมด3เกมนะครับถือว่าเจอกันไกอารี่ทำได้ดีกว่าส่วนผลงานของทางโคโมเนเซ่ในช่วงนี้ครับฟอร์มไม่ดีนะชนะ1เสมอ1และแพ้ไป3เกมนะครับยิงได้2เสีย4ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 0.4 เสีย 0.8 ครับยิงน้อยแล้วเสียเยอะ โดยใน5เกมครับก็ชนะเลเช่แพ้โตริโนเสมอลาซิโอแพ้นาโปลีและเกมล่าสุดครับบุกไปแพ้ฟิออเรนติน่ามาที่สกอร์ 1-0 ครับส่วนฟอร์มในบ้าน5เกมครับฟอร์มก็ยังไม่ดีนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป3เกม ยิงได้5เสีย8ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่1ลูกเสีย 1.6 ต่อเกมครับยิงน้อยเสียเยอะเช่นกันนะครับในบ้าน5เกมครับก็เสมอกับอัตแลนตาแพ้ยูเวนตุสแพ้โรม่าชนะเลเช่และก็แพ้ให้กับนาโปลีไป ส่วนผู้มาเยือนอย่างไกอารี่ครับฟอร์มในช่วงนี้ครับฟอร์มก็ไม่แย่ครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับยิงได้6เสีย6นะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 1.2 เสีย 1.2 ครับยิงเท่าไหนเสียเท่านั้นนะโดยใน5เกมครับก็ชนะโรม่าแพ้อัตแลนตาเสมอกับปีซ่าชนะโตริโนแพ้ให้กับเอซีมิลานนะครับในเกมล่าสุดนะครับ 1-0 นะผลงานยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสำหรับทางไกอารี่ส่วนเกมนอกบ้านครับ5เกมนะครับผลงานไม่ค่อยดีชนะ1เสมอ2แพ้2ยิงได้5เสีย6ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่1ลูกเสีย 1.2 ครับยิงน้อยเสียเยอะโดยในเกมนอกบ้าน5เกมครับก็เสมอกับทางโคโมแพ้ยูเวนตุสเสมอนาโปลีแพ้อัตแลนตาแล้วก็ชนะโตริโนไปนะครับ และในส่วนของตารางคะแนนณปัจจุบันของ2ทีมนี้ครับ เคโมเนเซ่ครับผมแข่ง 18 เกมอยู่อันดับ 13 ครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 7 ยิงได้ 18 เสีย 21 มี 21 คะแนนส่วนทางไกยาลี่ครับแข่ง 18 เกมอยู่อันดับ 15 ครับต่างกัน 2 อันดับชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงได้ 19 เสีย 25 มี 18 คะแนนนะครับ ถ้ามองจริงๆนะครับชนะแพ้เสมอเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับผมผลงานค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับสำหรับ 2 ทีมนี้แล้วจะ จำนวนทางได้ประตูเสียประตูก็ใกล้เคียงกันนะครับผมและในส่วนผลงานของเกมเหย้าครับทางในบ้านของทางเคโมเนเซ่ครับเล่น 8 เกมครับอยู่อันดับ 13 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 9 เสีย 11 มีเก็บได้ 9 คะแนนจากการเล่นในบ้านตัวเอง 8 เกมครับส่วนเกมเยือนของทางกายาลี่นะครับแข่ง 9 เกมอยู่อันดับ 15 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 9 เสีย 12 เก็บได้ 9 คะแนนจากการเล่นนอกบ้าน 9 เกมครับผมก็ผลงานเย่าเยือนนะครับของทั้ง 2 ทีมก็สูสีเช่นกันนะครับผม ส่วนราคานะครับในเรื่องของราคาตรงนี้ยกมานะครับเปิดมายกให้ทางเคโมนั้นเป็นต่อที่ 0.25 นะครับราคานะเป็นลบ10นะครับซึ่งตอนนี้กระแสมองว่าทั้ง2ทีมมีฟอร์มที่สูสีครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับผมแต่ในส่วนของราคาปัจจุบันครับทางเคโมยังต่ออยู่ที่ราคา 0.25 นะครับทุกเจ้านะแต่กระแสน้ำมีการปรับครับผมทางเคโมมีการปรับไหลสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ปรับเกม ให้กับทางกายาลี่ลดลงนะครับตอนนี้เป็นราคาน้ำลบ5เมื่อกระแสน้ำมีการปรับสูงขึ้นอย่างนี้นะครับโอกาสของทางเคโมเนเซ่นั้นก็มีน้อยลงนะครับผมต่อราคาก็จริงครับแต่ดูจะไม่ได้เปรียบทางกายาลี่สักเท่าไหร่กลับกันครับทางกายาลี่ครับผมราคาน้ำปรับลดลงอย่างนี้ก็มองให้เห็นถึงโอกาสนะครับที่จะมาสู้ทางเคโมเนเซ่ได้นะ จากทีแรกเปิดต่อมาที่ 0.25 สูสีกันนะครับเป็นราคาน้ำลบ10แต่ราคาปัจจุบันครับต่อที่ 0.25 ที่คงราคาเดิมนะครับแต่ราคาเป็นลบ5นะครับตอนนี้ไม่ จะบอกว่าไม่ได้เปรียบทางกายาลี่สักเท่าไหร่นะครับผมจากสูสีแต่ตอนนี้ไม่ได้เปรียบแล้วนะครับดังนั้นในส่วนของราคากลางนะครับผมกระแสก็ยังคงมองว่าทางโคโมเรนเซ่นั้นไม่ได้เปรียบทางไกยาลี่นะครับจากราคาที่เปิดต่อนะครับ 0.25 น้ำลบ5นะครับอยู่ต่อได้เต็มเสีย 94 อยู่รองได้ 80 และในส่วนของราคารองอย่าง 0.5 นะครับก็เป็นราคาน้ำลบ5อยู่ต่อได้เต็มเสีย 77 แล้วก็อยู่รองได้ 63 นะครับและในส่วนของราคา fixed odds 1x2 ครับแม้ว่าตรงนี้ครับยังมองว่าเปอร์เซ็นต์ของทางเคโมเนเซ่นั้นจะดีกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่ 2.33 นะครับแต่ก็ไม่ได้ห่างทางกายาลี่มากนักนะโดยกายาลี่จ่ายอยู่ที่ 3.05 และเสมอจ่ายอยู่ที่ 3.10 ครับเปิดมาแบบนี้ก็สามารถออกได้ทั้ง 3 หน้าเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้กับมุมมองของบังทับคู่นี้นะครับสถิติการเจอกันฟอร์มการเล่นนะครับคู่นี้ช่วงนี้ค่อนข้างสูสีครับไม่มีใครดีไปกว่ากันเลยนะครับแถมฟอร์มก็ยังเอาแน่เอานอนด้วยกัน เอาแน่เอานอน เหมือนกันครับด้วยกันทั้ง2ฝ่ายเลยนะครับแต่สถิติการเจอกันครับกายาลี่นั้นทำได้ดีกว่าครับและกระแสตอนนี้ก็อยู่ทางกายาลี่ครับดังนั้นคู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางกายาลี่นะครับน่าลุ้นน่าเชียร์มากกว่าครับคู่แรกอยู่กายาลี่นะครับผมและในส่วนคู่ที่2นะครับผม แอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลมาดริดคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2นะครับเป็นบอลสเปนซุปเปอร์คัพนะครับเตะสนามกลางที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผมส่วนผลงานการเจอกันของ2ทีมนี้นะครับใน10นัดหลังสุดตั้งแต่ปี 2023 จนถึงปี 2025 ทุกรายการแอตเลติโกมาดริดชนะไปได้3เกมนะครับเสมอไป6เกมแล้วก็แพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดไป1เกมนะครับก็ต้องบอกว่าการเจอกันนั้นเป็นแอตมาดริดทำได้ดีกว่าครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะหนักไปทางเสมอนะครับผมแต่เกมล่าสุดนะครับผมแอตมาดริดเปิดบ้านชนะทางเรอัลมาดริดไปได้ถึง 5-2 เลยทีเดียวนะส่วนผลงานของทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงนี้ครับฟอร์ม 5 เกมล่าสุดครับชนะ 4 เสมอ 1 มีฟอร์มดีทีเดียวนะครับผมยิงได้ 12 เสีย 6 ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 2.4 เสีย 1.2 ต่อเกมครับยิงเยอะเสียน้อยนะครับผมถือว่ามีฟอร์มดีทีเดียวสำหรับแอตเลติโกมาดริดในภาพรวมส่วนเกมนี้ครับอย่างที่บอกครับเตะสนามกลาง ผลของเกมในบ้านครับไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับแต่จะให้ดูไว้คร่าวๆนะครับว่าผลงานในบ้านของแอตมาดริดก็ดีเช่นกันนะครับชนะรวดทั้ง5เกมส่วนผู้มาเยือนอย่างไม่ใช่ผู้มาเยือนสิส่วนผู้ คู่ต่อกรนะครับผมอย่างเรอัลมาดริดนะครับฟอร์มในช่วงนี้ครับ5นัดก็ดีเช่นกันนะครับชนะ4แพ้1เกมนะยิงได้13เสีย6ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 2.6 เสีย 1.2 ต่อเกมครับยิงเยอะเสียน้อยเช่นกันนะครับผมโดยใน5เกมนี้ครับแพ้ให้กับแมนซิตี้นะครับชนะอาราเบสชนะทาลาเวล่าเดลาเลนาชนะเซบีย่าและก็เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติสไปถึง 5-1 นะครับผมก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีเช่นกันนะครับสำหรับทางเรอัลมาดริดคู่ปรับส่วนเกมเยือนครับผมเกมนอกบ้านก็ดีเช่นกันครับอันนี้ให้ดูนะครับผมให้ดูไว้นะครับว่าเกมเยือนของมาดริดก็ไม่แย่นะครับผมดังนั้นในเรื่องของราคาครับผมราคาตรงนี้ยกให้มาดริดครับ ต่อที่ราคา 0.25 นะครับเป็นราคาน้ำขาวนะครับกระแสมองว่าต่อราคาแบบนี้โอกาสของมาดริดก็มีมากด้วยนะครับผมตรงนี้นะแต่ในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับหลายๆเจ้าก็ยังยกให้ทางมาดริด เรอัลมาดริดนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 นะครับแต่กระแสน้ำมีการปรับครับผมโดยทางฝั่งเรอัลมาดริดครับมีการปรับกระแสน้ำให้สูงขึ้นนะครับผมตรงนี้เป็นต่อราคาจริงครับแต่ดูจะไม่ได้เปรียบทางแอตมาดริดสักเท่าไหร่แล้วครับในตอนนี้ส่วนกลับกันครับผมในส่วนของทางแอตเลติโกมาดริดครับมีการปรับจ่ายค่าน้ำลดลงนะครับผมตรงนี้หมายความว่าโอกาสของทางแอตเลติโกมาดริดนั้นก็มีมากขึ้นนะครับผมจากราคาที่เปิดมาทีแรก เรอัลมาดริดต่อ 0.25 น้ำขาวนะครับได้เปรียบมากกว่าแต่ราคาปัจจุบันต่อ 0.25 เป็นราคาน้ำลบ5ดูจะไม่ได้เปรียบทางแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับผม และในส่วนของราคากลางคู่นี้นะครับราคากลางก็ กระแสก็ยังมองอยู่ว่าแอตเลติโกมาดริดเป็นต่อก็จริงครับแต่ดูจะไม่ได้เปรียบทางแอตมาดริดสักเท่าไหร่นะครับจากราคาต่อที่ 0.25 ลบ5นะครับผมอยู่ต่อได้เต็มเสีย 96 อยู่รองได้ 80 นะครับและในส่วนของราคารองอย่าง 0.5 นะครับก็อยู่ต่อ ได้เต็มเสีย 74 และอยู่รองได้ 58 นะครับผมและในส่วนของราคา fix odds 1คูณ2ครับเปิดมาค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับผมอยู่ต่อมาดริดนะครับผม จ่ายอยู่ที่ 2.38 นะครับอยู่แอตมาดริดจ่ายอยู่ที่ 2.56 แล้วก็เสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.45 ครับเปิดมาสูสีครับผมโอกาสออก 3 หน้านั้นก็มีสูงนะครับสำหรับราคาที่เปิดมาแบบนี้สำหรับคู่นี้ครับในมุมมองของบังนะครับผลงานในภาพรวมดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่แต่สถิติการเจอกันนะครับผมเป็นทางแอตมาดริดนั้นทำได้ดีกว่าแต่ก็หนักไปทางเสมอเช่นกันนะครับกับกระแสตอนนี้ครับก็ยังอยู่ทางแอตเลติโกมาดริดนะครับผมดังนั้นคู่นี้แนะนำเชียร์ไปทางแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับคู่ที่2นะและในส่วนของคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับผม เป็นเกมคู่ใหญ่อีกคู่นึงครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กปืนหรือเด็กหงส์นะครับยังไงก็ต้องอยู่ลุ้นอยู่เชียร์แน่ๆในค่ำคืนนี้นะครับใครเด็กปืนโตครับถ้าเกมนี้ชนะนะครับโอกาสที่จะคว้าแชมป์นะครับในปีนี้นั้นก็จะมองเห็นมากขึ้นนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมถ้าเกมนี้แพ้นะครับผมเก้าอี้ของสล็อตนั้นขาหักแน่ๆนะสำหรับในมุมมองของบังนะบังมองว่าขาหักแน่ๆนะเอาครับก็เดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับส่วนผลงานของ2ทีมนี้นะครับในการเจอกันส่วนผลงานของ2ทีมนี้นะครับในการเจอกัน10นัดหลังสุดนะครับตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปี 2025 อาร์เซนอลครับชนะ2เกมเสมอ4และแพ้ไป4เกมนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานการเจอกันครับ เป็นทางลิเวอร์พูลนั้นทำได้ดีกว่านะครับโดยในเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป 1-0 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันมาทั้ง2เกมนะครับ 2-2 ส่วนผลงานของอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับ ผลงานดีทีเดียวนะครับชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้นะครับยิงได้ 11 เสีย 5 ค่าเฉลี่ยการทำประตูนะครับอยู่ที่ 2.2 เสีย 1 ลูกต่อเกมนะครับยิงเยอะเสียน้อยครับใน 5 เกมนี้โดยใน 5 เกมก็ชนะเอเวอร์ตันเสมอคริสตัลพาเลซชนะไบรตันชนะแอสตันวิลล่าเกมล่าสุดบุกไปชนะบอร์นมัธมา 3-2 ครับผมส่วนเกมในบ้านของทางแอสตันวิลล่านะครับ 5 เกมล่าสุดผลงานดีทีเดียวชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้เช่นกันนะครับโดยยิงไป 11 เสีย 4 นะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 2.2 เสีย 0.8 นะครับก็ยิงเยอะเสียน้อยครับในบ้าน โดยใน 5 เกมครับก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดชนะวูฟแฮมตันเสมอคริสตัลพาเลซชนะไบรตันแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่านะครับผม ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับหงแดงเรา ผลงาน 5 นัดครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีเช่นกันนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยโดยใน 5 เกมนี้ครับก็ยิงไป 8 เสีย 4 ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 1.6 เสีย 0.8 ต่อเกมครับยิงเยอะเสียน้อยโดยใน 5 เกมครับก็ชนะทางไบรตันชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะวูฟแฮมตันเสมอกับลีดยูไนเต็ดแล้วก็เสมอกับฟูลแลมนะครับ2เกมล่าสุดผลงานไม่ดีนะส่วนเกมนอกบ้านครับ 5 เกมก็ยังมีผลงานที่ดีอยู่ครับชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ ยิงได้ 10 เสีย 6 ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 2 ลูกเสีย 1.2 ต่อเกม โดยนอกบ้าน 5 เกมครับก็ชนะเวสต์แฮมเสมอลีดยูไนเต็ดชนะอินเตอร์มิลานชนะสเปอร์แล้วก็เสมอกับฟูลแลมไปนะครับ และในส่วนของตารางคะแนนณปัจจุบันของ 2 ทีมนี้นะครับ อาร์เซนอลครับอันดับ 1 ครับแข่ง 20 เกมชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 40 เสีย 14 นะครับมี 48 คะแนนส่วนทางลิเวอร์พูลครับแข่ง 20 อยู่อันดับ 4 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 32 เสีย 28 มี 34 คะแนนส่วนเกมเหย้าของทางอาร์เซนอลนะครับผมแข่ง 10 เกมอยู่อันดับ 1 ชนะ 9 เสมอ 1 ครับยังไม่แพ้นะครับในบ้าน 10 เกมยิงได้ 26 เสีย 5 ประตูเท่านั้นเก็บได้ 28 เกมจากการแข่งในบ้าน 10 เกมนะครับส่วนเกมเยือนของทางลิเวอร์พูลครับแข่ง 10 เกมอยู่อันดับ 7 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับยิงได้ 17 เสีย 18 เก็บได้ 14 คะแนนจากการเล่นนอกบ้าน 10 เกมนะครับก็ต้องบอกว่าเกมเหย้าของทางอาร์เซนอลนั้นแข็งแกร่งทีเดียวนะครับส่วนเกมเยือนของทางลิเวอร์พูลช่วงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแถม ลูกประตูได้เสียเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ดังนั้นครับในเรื่องของราคานะครับก็ยกให้ทางอาร์เซนอลนะครับมาต่อที่ราคา 0.75 นะครับผมต่อ 0.75 เป็นราคาน้ำขาวนะครับตรงนี้ต่อราคาแล้วแต่โอกาสของทางอาร์เซนอลนั้นก็ยังดีกว่านะครับ ในส่วนตอนนี้นะแต่ในราคาปัจจุบันนะครับทุกเจ้ามีการปรับราคาสูงขึ้นนะครับไหลต่อไปที่ 1 เม็ดนะครับตรงนี้มองว่า 0.75 ไม่พอแล้วนะครับสำหรับทางอาร์เซนอลและในส่วนของกระแสน้ำครับก็มีการปรับครับผมทางอาร์เซนอลมีการปรับสูงขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการปรับลดลงให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับแต่ราคาน้ำครับยังคงเป็นราคา-10นะครับตรงนี้กระแสมองว่าสูสีกันครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบจากราคานี้นะครับ กับทีแรกที่เปิดมา 0.75 เป็นราคาน้ำขาวแต่ตอนนี้ไหลต่อนะครับไป1เม็ดนะครับผมแล้วก็เป็นราคาน้ำ-10 สูสีกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ดังนั้นในส่วนของราคากลางนะครับผมราคากลางกระแสยังมองว่าทางอาร์เซนอลนั้นก็ ไม่ได้เปรียบทางลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ครับจากราคาที่ไหลต่อสูงขึ้นมานะครับตอนนี้ราคาต่อของอาร์เซนอลเปิดมาที่1เม็ดราคาน้ำ-5นะครับอยู่ต่อได้เต็มอยู่รองได้86นะครับผมและในส่วนของราคารองอย่าง 0.75 นะครับอยู่ต่อได้67อยู่รองได้เต็มเสีย81นะครับผมและในส่วนของราคา 1.25 นี้เป็นราคาน้ำ-5และในส่วนของราคา fixed odds 1คูณ2ครับตรงนี้กระแสยังมองว่าเปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลชนะนั้นก็มีสูงกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่ 1.58 นะครับผมส่วนเสมอจ่ายอยู่ที่ 4.05 และก็ลิเวอร์พูลจะชนะจ่ายอยู่ที่ 5.00 นะครับผมสำหรับคู่นี้ครับในมุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติ ผลงานการเล่นในช่วงนี้ครับก็เป็นทางอาร์เซนอลนั้นดูดีกว่านะครับผมประกอบกับทรงบอลนะครับเอาตรงๆทรงบอลของอาร์เซนอลนั้นดูดีกว่าทางลิเวอร์พูลมากนะครับในช่วงนี้กับราคาที่เปิดมาครับจาก 0.75 มาเป็น 1 ลูกเนี่ยและราคาน้ำ-5แต่ไม่ล้นสักเท่าไหร่นะครับบางยังมองว่าวันนี้เกมนี้อาร์เซนอลจะมีสิทธิ์ที่จะชนะลิเวอร์พูลนะครับอย่างน้อย 1 เม็ดนะครับผมดังนั้นคู่นี้บางแนะนำเชียร์ไปทางอาร์เซนอลนะครับ เอาละครับก็เสร็จสิ้นพิเรียบร้อยนะครับสำหรับ3คู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปแนวทางกันอีกรอบนะครับ สรุปแนวทางวันนี้ครับวันที่8มกราคม2569นะครับ3คู่ที่บางแนะนำเชียร์นะครับคู่แรกแนะนำลองกายาลี่คู่2ต่อแอตเลติโกมาดริดและคู่สุดท้ายครับต่ออาร์เซนอลนะครับผมทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับ3คู่ที่บางแนะนำเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับเห็นเหมือนหรือเห็นต่างก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าชอบก็จัดขัดกระสวนหรือปล่อยผ่านไปแล้วหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ และส่วนท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลดีๆการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวนะครับหรืออยากจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP นะครับเพื่อรับแนวทางเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Line @bn79 นะครับผมส่วนวันนี้บังก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ